ภายในยุคที่หุ่นยนต์ต้องการที่จะครองโลก เหล่าเครื่องจักรสังหารได้เปิดฉากโจมตีมนุษย์ทุกหนแห่ง มีเพียงกองกำลังเสรีสหประชาชาติ SPN หรือเรียกง่ายๆว่าสปาร์นาเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับเหล่าเครื่องจักรสังหาร และเป็นความหวังเดียวของมนุษยชาติได้ ฐานทัพกองกำลังสปาร์นา 12:12 น.ถึงแม้ว่ากองกำลังนี้จะเหลือทหารอยู่ 3 นายเท่านั้น แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อยังสามารถฝึกปรือตัวเองเพื่อต่อกรกับเหล่าเครื่องจักรได้อย่างสบายๆ
อันนี้ให้นักเรียนฝึกการหาของป่า
ของป่ะ
แต่ข้อระวังคือ
ก็
ระวังมีดทิ่มขา
<laughs> หันมาข้างหลังกูอยู่ข้างหลังมึงอะเนี่ย กูเป็นตากล้อง
นี่มึงอยู่ข้างหน้ากูมึงมีตัวตนไหมเนี่ยทำไมกูแทงไม่ตาย
กูเป็นตากล้องวิญญาณ ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าแทงต่ำแทงสูง
แทง <laughs> ไม่ไฮโล
แทงถูกไม่ถูกขึ้นอยู่กับดวง
<laughs> เขาไม่สอนสิ่งที่เป็นอุ้ย
โอ้ยแทงถูก
แทงถูก
แทงถูกเต็มหน้าเลย
<laughs> แทงถูก เขาไม่สอนสิ่งที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวมึงต้องไปสู้กับหุ่นยนต์แล้วเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆ
เอ้ยนักเรียนพวกนี้กูละปวดหัว
ปวดหัว
กูปวดหัวกับครูฝึกนี่แหละ
จากนี้ไปเราจะเข้าสู่บทเรียนนะเพื่อเป็นการเอาตัวรอดในสนามรบเป็นทหารใหม่ขั้นแรกเนี่ยการที่เราจะเข้าสู่สนามรบเนี่ยเราต้องมีความพร้อมทางด้านร่างกายรับทราบ
เอามือ
มึง
มึงโบกมือ
หมายความว่าไง
มึงทราบปะเนี่ย
เอานะเอาเป็นว่ารับทราบ ขั้นแรกในการเตรียมพร้อมร่างกายเนี่ย กูจะสอนไอ้ชี้อยู่ กูจะสอนวิ่งเก็บเส้นมันจะได้กล้ามเนื้อตรงส่วนหน้าขาข้างไข่โอเคปะเดี๋ยวครูจะแสดงตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะเริ่มสตาร์ทตรงนี้ครูจะให้สัญญาณเสร็จแล้วเราก็วิ่ง
ไข่ เอา
ปั๊บเก็บเส้น
นักเรียนมันวิ่งนำอาจารย์
เก็บเส้น เส้นอย่างนี้ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
เก็บไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่มันจะเก็บหมดอ่ะ
เก็บไปมัน
ไอ้สัตว์
เมื่อไหร่หมดอ่ะ
ก้มแตะก้มแตะเดี๋ยวครูจะให้ พลทหารใหม่เนี่ยทำตามโอเคปะ
เอาแทงก็
คน
เฮ้ย เป็นลมแดดอะ
เป็น
เฮ้ย
แดดมันจ้า
พยาบาล
พยาบาลพยาบาล
เรียกพยาบาลเอามาแล้วพยาบาล
พยาบาลมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เก็บศพ
เก็บศพ
เก็บศพไปแล้ว
เก็บศพ ดูสัญญาณมือนะ เฮ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือการฝึกอันจริงจังของเหล่าทหารกองทัพสปาร์ตาสแล้วนะครับ
เฮ้ยมีการชิงดีชิงเด่นกันนะ
กูว่าแล้วแม่งต้องไม่ได้ฝึกดี
การวิ่งเนี่ยเอามึงเก็บเส้นดิ
ชิงดีชิงเด่นนะชิงดีชิงเด่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูว่าแล้ว แม่งชิงดิ
เป็นลมแดด
ลงพยาบาล
ล้มแดดอีกแล้ว
เป็นลมแดด
พยาบาล
พยาบาลไม่วิ่งหลายรอบอะ
พยาบาล พยาบาล
เอาไปวิ่งมาเอาคืนไอ้พวกนี้
ได้กลับมาแทงคืน
พลทหาร ต่อไปจะเป็นการฝึกสัญชาตญาณในการฟังเสียงนะ เวลาเราอยู่ในที่มืดเนี่ยการฟังเสียงการใช้หูเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่แล้วไงต่อเอา
มึงเหม่อมึงเหม่อ
มึงก็เอาด้วย
เฮ้ยเป็นลมแดดอีกแล้ว
พยาบาล
มึงก็แทงกับเขาด้วย
พยาบาล
คุณครูผมดูว่ามันเช้าอยู่เลยเนี่ย มันมืดเลย
แมวมืด
พยาบาล ฉะนั้นเนี่ยนะเดี๋ยวครูจะเป็นคนไปหยิบลูกบอลมาให้เอง
รีบไปดิเฮ้ยหุ่นจะบุกอยู่แล้วเนี่ย
บายบาย
บ๊ายบายด้วยนะ
อ่านก้ามารับลูกบอลจากครู นี่อยู่บนนี้
นี่โลกรุนแรง
การที่เรามองไม่เห็นเนี่ยในที่มืดเนี่ย หูจะใช้งานได้ดีถึง6 เท่า
เฮ้ยเดี๋ยว6
นะ
เท่าเลยเหรอ
ใช่
มึงไปเอามาจากไหน ไอ้หันมั่วนี่ว่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการฝึกเนี่ยเราจะให้นักเรียนอีกคนเนี่ย ซึ่งสวมลูกบอลอยู่ซึ่งมองไม่เห็นใช่ไหมหันมาทางครูดิหันมาทางครู มันมองไม่เห็นจริง ไปเลยพลทหารยืนไม่ต้องปานี
ไม่ต้องปานี
แล้วครับมีสิทธิ์รักสิทธิ์หวง สิทธิ์พนมรุ้งอ้าว
เอ้า เห็นได้ไงวะ มีกระโดดด้วยนะ
พยาบาล แสดงว่าพลทหารกล้าเนี่ยมีประสาทการรับฟังที่ดีเยี่ยม ซึ่งมองไม่เห็นแต่ก็สามารถ เอาเฮ้ยแม่งก็หายตัวได้ด้วย
มันวิ่งไปนู่น
อ้าวต่อไปเนี่ยครูจะสอนทักษะการใช้มีด
ฐานทัพสปาร์ตนา24 ชั่วโมงต่อมา
แทงยังไงแทงให้ได้แทงให้ได้ดีแทงให้ได้เยอะ
เอ้ยเดี๋ยวมันคุ้นๆนะ
เราต้องดูจังหวะแต้ม
ไอ้ทัดมึงเล่นไปแล้วตอนต้นคลิป
อันนี้เป็นความสามารถพิเศษของพลทหารยืนคือการสั่งลูกบอลด้วยกระแสจิต
น่าสนใจน่าสนใจ
ทหารเราเนี่ยเป็นทหารวิวัฒนาการสูง
ไม่ว่าจะหุ่นยนต์ก็สามารถสะกดจิตได้ทำลายเครื่องไง
ใช่ต่อให้มันเป็นเครื่องจักรเนี่ยเราก็สามารถ ใช้จิตสัมผัสในการควบคุมมันได้
ว่าแม่งไร้สาระแล้ว
เอาละพลทหาร
ดูขา
สิ่งที่ครูสอนไปวันนี้เรื่องมีดเนี่ยเราคงใช้มีดไปแทงหุ่นไม่ได้นะ
เอ้ยเดี๋ยวขา มึงเป็นอะไรทำไมมันสั่นดิกๆเป็นเกาเหรอ
กู
อ่ะ
นั่งเก่งเก่งมาก
เอาแล้วใช้มีดแทงหุ่นไม่ได้แล้วสอนเรื่องมีดทำไมอ่ะ
ในสนามจริงๆเนี่ยเราจะใช้ปืนซึ่งที่สอนในวันนี้มันก็เอาไปใช้ไม่ได้นะครับ
เอา
แล้วจะสอนหาพี่อะ
อ่ะ เฮ้ยใจเย็น <laughs> ไอ้นี่มันก็มีมีดอยู่ในมือไม่ได้จะแทงกันอย่างเดียวเลยเฮ้ยขอก็ผมฆ่าตัวตายไม่งั้นแม่งถ่ายทำไม่ได้
ตะกล้องดูตะกล้องดูตะกล้อง
ตากล้องสัตว์ดู ใช้สองตาดู นี่ ต้องฆ่าตัวตายไม่งั้นแม่งเป็นวิญญาณล่องลอยถ่ายทำไม่ได้
ศพกระเด็นอัดกำแพง
เอานักเรียนเราใช้ทักษะที่เรียนมาทั้งหมดนะแม้ว่า
แม้ว่าแม่งจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการลบจริงเลยก็ตามที
กองมันเยอะเกินไป
ที่โอ้พลทหารกล้าใช้ทักษะที่เรียนมาอย่างยอดเยี่ยม
เนี่ยผมขี่ได้แล้วผมขี่ได้แล้ว
ขี่เหรอ
ผมขี่ได้แล้ว
ให้ผมขี่ได้แล้วผมขี่ได้แล้ว
ขี่หุ่นยนต์
ลงไปข้างล่างมันเยอะ
มันได้สอนวิชานี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอาเฮียเอาจุ้ง อู้ เอาสอยสอยสอย
อืม อืม
เขาสามารถล้มหุ่นยนต์ตัวใหญ่ได้หุ่นยนต์ตัวเล็กเขาคงจะไม่หย่องใช่ไหม คงจะวิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งหนีทำไม
ไอ้หยอกเลย
ไม่ยอมเลือด
ผู้กองเป็นลมแดดนะ
วิ่งติดไอ้ยืนน่ะ
ติด
<laughs>
ไม่ได้สอนให้อย่าวิ่งบังกันเหรอ
กอง
เอา โอ้ยตัวเบลเลอร์เบยครับ
เฮ้ย
มันวินวอล์กได้
เรียน
ผู้กองผู้กอง
นักเรียนลงไป
โอ้ยเอาทำไร
กูสละชีพเป็นนักเรียน
กองทำไมไม่บอกว่าทำไมศัตรูหายตัวได้
สละชีพ
เอา
อ้าว
เอา
ทำไม
กองไปไหน กอง
ผู้กองไม่คิดสั้น
กูสละชีพเป็นนักเรียนหนู
สละชีพพี่ไง เอาเว้ยเอาเว้ยทหารกล้าทหารกล้าอย่ายอมจนมุมต่อปัญหายิงสู้ยิงคู ควักทักษะที่เรียนมาเขาพยายามใช้มีดจ้วงหุ่นยนต์แล้วก็เป็นเอื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
และนี่ก็คือประวัติศาสตร์ล้มเหลวหน้าหนึ่งของวงการสเปซแนสเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกเราจึงก่อตั้งกลุ่มสเปซแนสใหม่โดยจะฝึกการใช้ปืนโดยตรงถึงมันจะควรทำมานานแล้วแต่เราเพิ่งจะมาทำก็เหอะว่าแต่คุณล่ะพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการกอบกู้โลกครั้งนี้แล้วหรือยัง